ผมก็จะสรุปคะแนนให้นะครับ
น้องๆเพิ่น
มาเลยนะครับ
ยินแน
ไม่เป็นการเสียเวลาในขณะที่กำลังรอเรืออีก 2เที่ยว
่ ครับมาจากไสเนาะ
ผู้จัดการเรือ
ฮะมาจากบ้านไหน
16 ลำ
ฟังคุณบ่
รุ่นกลาง
ชาเซโนบ่
8 ลำรุ่นใหญ่8 ลำทั้งที่
อ๋อแขวงสะหวันนะเขตบ่
อยู่ในประเภทก
อ๋อเป็นครับเดี๋ยวลงเพจนี่เด้อ
และอยู่ในประเภทขอว่าวที่
ผู้จักเพจหรือบ่ล่ะ
ประเภทกว่าวที่ประเภทขอเนี่ยขึ้นมาที่กองในการได้เลยครับจับสลากครับ
เอาเด้อ
อ้าว
จ้า
ล่องโซ่มาด้วยเจ้าภาพมีชัย
บอกเพจน้องเขาสิครับ
โซ่วันสุดท้ายผมด้วย ให้มีรักแฟนเรือได้ชมเลย
มีเน็ตอยู่บ่ล่ะถ่ายไว้ก็ได้ ถ้าเป็น YouTube กับคนริมทาง Channel
อ้าว
แมน
เที่ยวนี้ก็น่าจะเป็นขวัญตระกูลนาวามาลำเดียวเช่นเดียวกันครับเจ้าของต้นน้ำในขอตาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ นอกจากสปปครับ
เที่ยวที่
สปปจะมา งานแข่งเรือครับงานแข่งเรือ
23 นะครับขวัญตระกูลนาวา
ก็มาลำเดียวเหมือนกัน
มาลำเดียวเหมือนกันนะครับมีรักแฟนเรือ
แข่งเรือ
เพราะว่าเจ้าพ่อทองดำมา
ปล่อยออกมาแล้วนะ
ปล่อยมาแล้วครับ
ปล่อยออกมาแล้วนะครับขวัญตระกูลนาวามาลำเดียวเจ้าพ่อทองดำบาย
หวานครับ
หมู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 
ชิงชนะเลิศนะครับชายกลางก่อน หลังจากชายกลางเสร็จก็รุ่นใหญ่เรือทั้ง 4ลำขึ้นไปเลย
ครับ ฝนตกครับพี่น้อง
ขอบคุณ
นะครับขึ้นไปเลยนะครับ
สิได้กลับแล้ว
คุณเติงเด้อเอ็มร้อย
โอ้ ฝนก็ดีเป็นดีเลย
คุณเติงเป็นผู้ไทยเป็นผู้ไทยเขาเลยละนักแต่งเพลงเป็นคู่ได้เรา
แข่งเรือเพื่อมันหวาน ฝนตกพร้อมครับ
ร้องเพลงก็เก่งล่ำก็เก่งแต่งเพลงก็เก่ง
สิได้กลับก่อน โอ้
นะครับขวัญตระกูลนาวา
ฝนดี ฝนดีเป็นดีเลย
รอยเดี๋ยวเดียว
ฝนดีเป็นดีเลย หนาวบ่ฮู้ว่า
ต่อไปนะครับมิตรรักแฟนเรือจะได้ชมการแข่งขันเรือยาว
<laughs> สิได้กลับแล้วครับ
สำหรับปีนี้นะครับเรือรุ่นชายกลางชิงชนะเลิศ
ฝนตกละ เหลืออีเหลือรอบชิงครับรอบชิงบริทาแล้ว สิกลับก่อน โอ้แน่นเหลือเกิน แน่นเลย ครับ เดินไปหารถก่อนครับพี่น้อง เดินไปหารถก่อน
รักแล้ว
พรมนาวา
ว่ามาหรอกทางว่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นบ่จ้ะ
<coughs>
ขวัญตระกูลนาวา ที่ทั้งสองรุ่นนะครับ
ฝนก็ดีดีตอนนี้
ขวัญตระกูลนาวา
พายุบ่ลอยบ่เขาเลยยังไงผมก็ได้
ใช่ไหม
เจ้าน้อยก็ตกเจ้าน้อยก็ตกอยู่เพราะวันนั้น
แต่ว่าเห็นชื่อขวัญตระกูลนี่ก็ ราคานี่ก็ห้อยต่อเลยเนาะ
นะครับ
เจอประธานโบนั่นท่านพ่อบ้านโบกันสิว่าเอาสิเอาขาดหรือบ่ขาดตัวนั้นเด้คนว่า พอโบว่าท่านโบว่าสู้ได้แล้วว่ะ
สวัสดีครับเด้อ
ท่านจะได้สู้ได้แล้วว่ะเพราะแท้แล้วเจ้าฟ้ามีไส้เนาะ
นะครับ
ทอดจากนั่งสาวสวีวันมาใส่แล้ว
พี่น้องกำลัง จะเริ่มกลับแล้วก็มีครับพี่น้องทางสปป
นะครับเจ้าฟ้ามีไส้นี่ถือว่าสุดยอดเหมือนกันบ้านบุงนาดีบุงนาดีเนาะเจ้าฟ้ามีไส้
จะเริ่มกลับแล้ว นะครับ
จะมาเห็นเสือพอดูท้องอยู่เจ้าฟ้ามีไส้เลย
ครับ
โอ้ ขอบคุณทรบแน่แล้ววะเอานะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องทรบเฮานะครับ
ฝนตกครับฝนตก
ให้
ฝนตก
คุณเห็นผู้บ้านนะครับเพิ่นจะมาให้ความ
ช่วงพายุเข้าครับ
ดูแลอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างและก็ทางอปพลทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเพิ่นจะบอกเมื่อเช้าเลยประกาศให้มีการเรื่องค่า
พี่น้องชาวเรือก็บ่ยอมถอยครับ เบิ่งตลอดครับพี่น้อง ช่วงเย็นไปตามๆกันกับไผก็ได้ ก่อนครับ ครับ
ใจเรือ ลาวา
ครับ
ที่สามก็คือ
ฝนตกครับ
เพชรดาบคำที่สี่พรพระพิเศษ นั่น ตาแล้วผมบอกแล้วว่าเสือลำนี้มันจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เอาเหลืออีกเที่ยวเดียวชิงเลิศรุ่นใหญ่
กำลังจะกลับแล้วผมก็ได้ ฝนตกเป็น
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งขอให้เจ้าของรถยนต์ทะเบียนบอใบไม้ชอชิงนะครับบอใบไม้ชอชิง 3978เคลื่อนรถ
เดินทางกลับแล้ว
ของท่านด่วนครับ มาดูรถใหญ่คู่สุดท้าย ชิงถ้วยประธาน
นะครับแม่ค้าแม่ขาย
ระวังเรือ ร่องน้ำสองเทพพรไส้ เสียแดงเสียว่อนจากบ้านพาโพ อยู่ร่องน้ำที่สองตั้งฟังประเทศไทย
เดินทางกลับครับ
เจอกับขวัญตระกูลนาวาอยู่ร่องน้ำที่สามทางว่างเอาอีกแล้ว ขวัญตระกูลยังมาล่องรุ่นใหญ่อีกนะครับ นี่เล็กที่ทางไม่เลย
แม่ค้าแม่ขายกำลัง เก็บของคือกัน เก็บของกลับคือกัน
รุ่นใหญ่ขวัญตระกูลนาวา เมื่อกี้นี่ชิงรุ่นกลางขวัญตระกูลนาวา เอาละ เอาแล้วพี่น้องเฮ้ยตลาดหุ้นวุ่นวายแล้ว
อะไรนะครับ ชักไม่แน่แล้ว
นี่ป้อนไส้ก็ไม่ใช่น้อยใช่ไหม
ไม่ใช่น้อยครับ หวังมาเอาแชมป์ไม่ได้นะครับสนาม
เสียแดงเสียร่อยสั่งลุยสั่งแหลกเอา เจอกับขวัญตระกูลนาวาของเสียลือ
ขออนุญาต กลับบ้านด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมสวัสดีครับ ไปครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ก็อาจจะได้